วันนี้นะคะมี่จะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเลนส์ค่ะว่าเลนส์มีกี่แบบมีกี่ประเภทนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เป็นเลนส์ที่มีค่าสายตาเดียวค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่ามี่มีค่าสายตาสั้น 150 นะคะ ก็ทั้งแผ่นค่ะจะเป็นเลนส์ของสายตาสั้น 150 นะคะ เขาจะมีเลนส์รอยต่อ เป็นแบบคว่ำหรือว่าแบบนูนนะคะ แบบที่คุณยายใส่กันนะคะ ก็คือจะเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างดูมีอายุค่ะ สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้านแว่นตา GG Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะมี่จะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเลนส์ค่ะ ว่าเลนส์มีกี่แบบมีกี่ประเภทนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือ Single Vision ค่ะ Single Vision คือเลนส์ที่เป็นเลนส์ที่มีค่าสายตาเดียวค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่ามี่มีค่าสายตาสั้น 150 นะคะ ก็ทั้งแผ่นค่ะจะเป็นเลนส์ของสายตาสั้น 150 นะคะสำหรับคนที่สายตายาวนะคะ Single Vision จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างค่ะ คือ 1 สายตายาวมองไกล กับ 2 สายตายาวมองใกล้นะคะสำหรับสายตายาวมองไกลค่ะ ก็จะเช่น การขับรถหรือว่าการมองการเดินมองอะไรที่เป็นระยะไกลค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายตายาวมองใกล้ ก็จะเน้นการอ่านหนังสือที่เป็นระยะใกล้นะคะ ประมาณ 40 เซนค่ะ 2 นะคะเลนส์ Bifocal ค่ะ หรือว่าเลนส์2ชั้นนั่นเองค่ะ เลนส์2ชั้นนะคะ จะมี 2 ค่าสายตาอยู่ในตัวเลนส์ค่ะ เขาจะมีเลนส์รอยต่อ เป็นแบบคว่ำหรือว่าแบบนูนนะคะ แบบที่คุณยายใส่กันนะคะ ก็คือจะเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างดูมีอายุค่ะ ก็จะมี 2 ค่าสายตานะคะ คือสายตามองไกลกับสายตามองใกล้ค่ะ จะไม่มีระยะกลางนะคะ 3 ค่ะเลนส์ progressive ค่ะ หรือว่าเลนส์หลายระยะแบบไร้รอยต่อนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ตัวของ progressive นะคะ เขาก็จะสามารถมองระยะไกล ระยะกลาง และระยะใกล้ได้ภายในเลนส์เดียวค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่ามีสายตาสั้น 150 มีค่า addition หรือว่าค่าสายตายาวตามอายุอยู่ที่ 100 นะคะ เลนส์นี้เขาจะคำนวณระยะมาให้หมดเลยว่า สายตามองไกลเท่านี้ สายตาระยะกลางเท่านี้ และสายตาระยะใกล้เท่านี้ค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายต่อการสวมใส่มากๆเลย 4 นะคะ เลนส์เฉพาะทางค่ะ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มมีสายตายาวตามอายุ แต่ว่ายังมองไกลชัดอยู่นะคะ แต่มองระยะกลางกับระยะใกล้อะไม่ค่อยชัดแล้ว เลยอยากได้เลนส์เฉพาะทางอันนี้เข้ามาช่วยใช้นะคะ ก็เลนส์ชนิดนี้สามารถมองระยะกลางกับระยะใกล้ได้ชัดค่ะ แต่ว่าระยะไกลอะจะแบบมองไม่ค่อยชัด แล้วก็แนะนำว่าเหมือนเป็นเลนส์ออฟฟิศค่ะ เป็นเลนส์ที่ใส่เฉพาะเวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าเน้นระยะแบบระยะออฟฟิศระยะทำคอมนะคะ ก็คือระยะกลางกับระยะใกล้ค่ะ 5 นะคะ เลนส์กันแดดแบบมีค่าสายตาหลายๆ คนรู้สึกว่าเราเป็นคนสายตาสั้นแบบ 200 300 400 ขึ้นไปอ่ะอยากใส่แว่นกันแดดทำได้ไหมทำไมต้องคอยใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ใส่แว่นกันแดดด้วยคำตอบคือมีเลนส์ชนิดนี้นะคะ ใครที่มีค่าสายตาสามารถตัดเลนส์กันแดดได้ค่ะ คือเราสามารถเลือกสีเลนส์ได้ เราสามารถแจ้งค่าสายตาได้ แล้วเราก็สามารถ มีการเลือก coating เลนส์ได้ค่ะ และเลนส์สุดท้ายนะคะ เลนส์ลดการเพ่งค่ะ เลนส์ลดการเพ่งนะคะ จะเป็นเลนส์ที่คนที่อายุประมาณมี่นะคะ ที่อยู่ในวัยประมาณ 30 ขึ้นไปก็สามารถใส่ได้ค่ะ เวลาที่เรามองใกล้อ่ะมันจะช่วยลดอาการเพ่งของเราได้ และทำให้สายตาของเราอ่ะ รู้สึกแบบไม่ค่อยปวดหัวเวลากลางคืน หรือว่าใช้คอมนานๆแล้วไม่ปวดหัวนะคะ และนี่คือเรื่องราวของชนิดเลนส์คร่าวๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าอยากรู้นะคะว่าเราเหมาะกับเลนส์ชนิดไหนก็สามารถเข้ามาที่ GG Vision Center ได้ทุกสาขาค่ะ